กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับคือช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะโฟกัสเรื่องของการเมืองภายในประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วทั่วโลกตอนนี้กังวลกับเรื่องของเศรษฐกิจอยู่มากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาอย่างจีนนะครับ แต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจโลกหลังจากนี้จะมีความผันผวน วันนี้ก็เลยมาชวนคุยกันครับว่าเราจะต้องจัดพอร์ตอย่างไรให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวไปคุยกับคุณสุกิจจรัสชัยวรรณาผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจกองทุนรวมของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในสายคุยกันกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณบอยท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณสุกิตคะมาไตรมาส
ครับ
3 แล้วนะคะ ผ่านมาสักประมาณเกือบๆ2สัปดาห์บรรยากาศดูดีขึ้นบ้างไหมคะ
ครับ จริงๆตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจริงๆปีนี้วิ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับโดยเฉพาะตลาดในฝั่งของสหรัฐอเมริกา
ครับ
แต่ต้องเรียกว่าความไม่มั่นใจของนักลงทุนเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
อืม
จริงๆถ้าเราไปดูในเรื่องของดัชนีชี้วัดหลายๆตัวเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีความสับสนค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ในตลาดเองก็ยังมีความเรียกว่ามีความไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาอาจจะเกิดอาการถดถอยขึ้นมาได้เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนและก็เมื่อไหร่นะครับถ้าเราไปดูดัชนีชี้วัดหลายๆตัวเนี่ยเช่นตัวของ
ครับ
leading indicator นะครับอันนี้มันจะเป็นดัชนีตัวแปรที่ชี้วัดเศรษฐกิจล่วงหน้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาติดลบนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยปีที่แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ติดลบเนี่ยไม่น้อยนะครับติดลบประมาณ 0.3% จนมาล่าสุดในเดือนพฤษภาคมปีนี้ตัวเลขเนี่ยติดลบเข้าไปเกือบ 8% แล้วนะครับโดยปกติเนี่ยการติดลบ 5-6 เดือนเนี่ยติดกันเนี่ยมันก็คือสัญญาณของเศรษฐกิจถดถอยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูรอบนี้มันค่อนข้างต่างไปถ้าเราไปดูตัวเลขของการจ้างงานเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากทีเดียวล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของ ADP นี่จะเป็นตัวเลขของ หน่วยงานหนึ่งนะครับประกาศออกมาเนี่ยสูงกว่า2เท่าของที่ตลาดคาดนะครับตลาดคาดการณ์ไว้ประมาณสัก 220,000 ตำแหน่งเนี่ยนะครับประกาศออกมาเกือบ 500,000 นะครับอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ ตลาดพันธบัตรค่อนข้างที่จะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับนี้ผมมีตัวข้อมูลมาฝากนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ในฝั่งของผมเนี่ยมีระบบติดตามกองทุนรวมที่เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มกองทุนมาแรงในปีนี้นะครับถ้าเรามาดูกองทุนรวมเนี่ยทุกกองในตลาดตอนนี้นะครับที่มาผสมประมวลผลรวมกันเนี่ยกองทุนปีนี้ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดเนี่ยคือกองทุนกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ80กองนะครับมีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยในปีนี้อยู่ที่
อืม
28% นะครับแต่ว่าถ้าดูในเรื่องของ Fund Flow นะครับปีนี้คนขายกองทุนหุ้นเทคทิ้งเนี่ยทั้งหมดครับณเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,458 ล้านบาท ส่วนกองอันดับ2นะครับคือหุ้นอเมริกาเนี่ยมีประมาณ60กองนะครับ เฉลี่ยผลตอบแทนอยู่ประมาณ 9.99 นะครับแต่ว่าเงินก็ไหลออกนะครับเงินไหลออกประมาณ603ล้าน อันที่3เนี่ยนะครับคือหุ้นทั่วโลกหุ้นทั่วโลกนี่ก็บวกประมาณ 10.95% นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
ครับ
fund flow ก็คือไหลออกประมาณ 2,700 ล้านนะครับสิ่งที่ผมอยากจะชวนฟังก็คือว่าอันนึงเนี่ยมันมีเหตุที่ทำให้ตลาดแข็งแรงคืออันที่2เนี่ยคือเรื่องของความสำคัญของการจัดสรรเงินลงทุนมากกว่าการที่พยายาม time market timing ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมคิดว่าจะ time market timing ค่อนข้างที่จะยาก
อืมใช่ใช่
นะครับ ครับอันแรกที่อยากจะ ฝากนิดนึงก็คือ ในเรื่องของ สัญญาณทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันมีหลายตัวนะครับที่จริงๆออกมาดีกว่าคาดนอกจากเรื่องของการจ้างงานปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราได้ยินเนี่ยมันมีเรื่องของ IRA IRA เนี่ยคือ Inflation Reduction Act เป็นการกระตุ้นการลงทุนนะครับด้านพลังงานสะอาดเนี่ย
ครับ
งบทั้งหมดมัน 4.3 แสนล้านเหรียญนะครับอันนี้มันทำให้เกิดการลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยมากกว่าที่คาดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พยุงเศรษฐกิจไว้อันที่2เนี่ยนะครับก็คือภาค service ณปัจจุบันเนี่ยมันมีสัดส่วนที่ มากกว่าเศรษฐกิจภาคการผลิตแล้วนะครับและอันนี้ภาค service มันยังเติบโตค่อนข้างแข็งแรงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ผมอยากจะเน้นให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยมองในเรื่องของการจัดสรรเงินลงทุนในระยะยาวนะครับถ้าเราอยู่ในผู้จัดการกองทุนที่ดีเนี่ยนะครับเราก็ลดโอกาสของการตัดสินใจขายขาดทุนในวันที่ตลาดแย่มากๆนะครับถ้าเราโฮออนเนี่ยกองทุนที่ดีๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับ
อืมครับงั้นเหลือเวลาสักประมาณ2นาทีผมให้พี่สุกิจช่วยสรุปเลยแล้วกันว่ากลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมตอนนี้แล้วก็กองทุนที่น่าสนใจมีอะไรบ้างฮะ
ณวันนี้นะครับ สำหรับกองทุนหุ้นเนี่ยผมยังคิดว่ายังมีความน่าสนใจแต่ว่าเราจะเน้นลงทุนหุ้นแบบที่พื้นฐานแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่แพงมากเกินไปนะครับกองแรกที่ผมเรียกมาฝากเนี่ยคือตัวของ AF Mode นะครับ AF Mode เป็นของบลจ.ทาลิสนะครับจะเป็นกองที่เน้นลงทุนในตามดัชนีของ Morningstar นะครับไอ้คำว่า Moat เนี่ยมันคือตัวคูน้ำนึกถึงคูน้ำรอบป้อมปราการนะครับ
ครับครับ อืม
ที่เป็นสิ่งที่ปกป้องไว้เนี่ยอันนี้มันจะเป็น เน้นลงทุนในธุรกิจที่มีเรียกว่าสิ่งที่ปกป้องธุรกิจจากคู่แข่งให้มาแข่งขันด้วยค่อนข้างยากแล้วก็จะเน้นลงทุนในหุ้นที่ราคาเนี่ยยังไม่แพงนะครับอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนได้เวลาลงทุนในตลาดหุ้นที่อาจจะมีความผันผวนแล้วก็ต้องเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็น
อืม
conservative style เป็นหลักครับอันที่สองก็คือตัวของกองทุนหุ้นจีนนะครับคือตัวของ TMB COF นะครับถ้าเราไปดูตัวในส่วนของหุ้นจีนเนี่ย ภาคการผลิตเนี่ยยังค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ว่าหลังจากที่จีนเปิดประเทศมาเนี่ยภาคการบริการเนี่ยเห็นการฟื้นตัวอย่างชัดเจนมาก
ฮะ
และตลาดจีนเป็นตลาดที่ปีนี้ยังติดลบอยู่นะครับติดลบประมาณ 8% ในขณะที่คนอื่นเนี่ยบวกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย valuation ผมคิดว่าก็อยู่ใน ช่วงที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ครับ
นะครับก็พิกมาฝากเป็น TMB COF ของบลจ. Eastspring
เออเอออ่ะสั้นๆเลยนะครับถ้าใครอยากจะสวิชหรือว่า trim กำไรกอง tech ออกแล้วย้ายมา2กองนี้เราเห็นด้วยไหมฮะ
ผมคิดว่าตัว AX Mode เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับถ้าจะออกจากเทคนะครับ
อืมอ่ะ โอเคอ่ะได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่สุกิตมากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สองกองนะครับมาฝากกันวันนี้ได้ทั้งเรื่องของหุ้นเรื่องของกองทุนรวมกันครบเลยนะครับ